เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เช้านี้นะครับ ที่วัดป่าภูเขาแดงนะครับ เช้านี้ก็หลังจากที่บิณฑบาตมา พระที่วัดป่าก็มานั่งสนทนาธรรมกันเล็กน้อยนะครับ มาสนทนาธรรมในเรื่องที่ผ่านมาเหมือนกับมาวิเคราะห์มาพิจารณานะครับว่าในแต่ละวันแต่ละวันเราผ่านอะไรมาและเราก็จะในการปฏิบัติในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในการที่จะบรรลุถึงธรรมนะครับ ก็มีครูบาแขกนะครับ แล้วก็มีครูบาสน และก็อาตมานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เพราะว่าเราก็คุยกันเรื่องภาษาธรรมะเนาะ ธรรมะ คุยกันเรื่องอาจจะมีนอกลู่นอกทางอาจจะมีแบบโลกภายนอกบ้างเรื่องโลกภายนอกบ้าง วันนี้วันหวยออกก็มีนิดหน่อยนะครับ ก็คุยเรื่องหวยเรื่องตัวเลขนะ แต่นั่นก็มันไม่ได้เป็นสาระอะไรที่สำคัญนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่เราคิดว่าเราจะสามารถปฏิบัติธรรมได้นะครับ เราจะเจริญจิตภาวนายังไงนะครับ ให้บรรลุหรืออย่างน้อยก็เป็นในแนวทางที่ถูกต้อง ในแนวทางที่พระอาจารย์ หรือว่าเจ้าอาวาสได้แนะนำมานะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสในการพูดคุยนะครับ พร้อมกับฉันกาแฟไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กาแฟหมดแล้ว <laughs> นะครับเหลือซองสุดท้ายแล้วนะครับผม เพราะว่าเราก็ต้องเวลาเราสวดมนต์เนาะมันก็อาจจะมีง่วงเหงาหาวนอน ก็อาจจะต้องใช้ตัวช่วย แต่จริงๆแล้วกาแฟมันก็เป็นส่วนหนึ่ง มันไม่ได้จำเป็นนะครับ จริงๆถ้าเรารู้จักสมาธิสติปัญญาของเราอยู่ดีดีอยู่แล้วนะครับ การง่วงเหงาหาวนอนของเราก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ดังนั้นก็เอาไว้แค่นี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปก็เราจะไปฉันข้าวนะครับผม เจริญพรครับ